วันนี้จะมาสอนอ่านฉลากโภชนาการกันนะครับ จะได้ไม่โดนเขาหลอก อย่าดูแต่หน้าซองแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าไปซื้อโปรตีนนะครับ ถ้าเกิดหน้าซองบอกว่าได้โปรตีนเท่าไหร่เนี่ย อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อเขานะครับ เพราะจริงๆแล้วเราจะต้องอ่านฉลากโภชนาการให้เป็นด้วย ถ้าเกิดลูกค้าพลิกมาที่ด้านหลังนะครับ จะเห็นเนี่ยครับฉลากโภชนาการนะครับ อย่างของ Dmon เนี่ยจะเป็นฉลากโภชนาการแบบเต็มเลยนะครับ ตามประกาศ 182 ของอย.ครับ ซึ่งในฉลากนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยจะโดนหลอกกันเยอะมากนะครับ ก็คือส่วนของหน่วยบริโภค บางแบรนด์เนี่ยให้กินถึง 1.5 ช้อนถึง 2 ช้อน ปริมาณการกินเนี่ยก็จะเยอะมากเลยนะครับ มากกว่าของ Dmon ถึง 1-2 เท่าเลยครับ ซึ่งจะทำให้โปรตีนเนี่ยได้มากกว่าของ Dmon ครับ แต่อย่าลืมว่าลูกค้าต้องกินเยอะมากกว่าของ Dmon ครับ ในส่วนแรกเนี่ยโดนหลอกแล้วนะครับ ส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นส่วนของพลังงานครับ ซึ่งส่วนของพลังงานเนี่ยก็จะได้พลังงานที่เยอะมากกว่าของ Dmon ครับ อย่างของ Dmon เนี่ย1หน่วยบริโภค 1 ช้อนเท่านั้นนะครับ ได้พลังงาน 130 แคลถึง 140 แคลอรี่ครับ ส่วนที่3นะครับจะเป็นส่วนของโภชนาการหลักครับไม่ว่าจะเป็นไขมันโปรตีน น้ำตาล หรือว่าคาร์โบไฮเดรตต่างๆครับ ซึ่งโปรตีนของ Dmon เนี่ยมากถึง 25 กรัมต่อ 1 ช้อน 1 หน่วยบริโภคแค่นั้นครับ ส่วนสุดท้ายครับจะเป็นส่วนของวิตามินและแร่ธาตุ ซึ่งส่วนมากหลายๆแบรนด์เนี่ยจะไม่ค่อยตรวจกันเพราะว่าอันเนี้ยเปลืองและอย.จะไม่บังคับให้ตรวจด้วยครับ แต่ของ Dmon นะครับตรวจมาให้ลูกค้าเห็นวิตามินและแร่ธาตุด้วยครับว่าเรามีวิตามินและแร่ธาตุอย่างไรบ้างครับ ซึ่งถ้ามาเปรียบเทียบในท้องตลาดนะครับก็จะเหมือนกับการที่มี 3 เบเกอร์นี้นะครับเป็นหน่วยบริโภคครับซึ่งแบรนด์แรกเนี่ยอาจจะให้กินในหน่วยบริโภคที่เยอะนะครับ 1.5 ช้อนถึง 2 ช้อนเลยครับและ Dmon เนี่ยจะให้กินที่เบเกอร์กลางนี้นะครับทำให้เป็นปริมาณที่เหมาะสม และก็มีโปรตีนในปริมาณที่เหมาะสมนะครับและบางแบรนด์นะครับอาจจะฉลาดไปกว่านั้นครับอาจจะอยากให้โซเดียมของตัวเองต่ำลงครับก็เลยให้กินแค่นี้ครับหลอดเล็กๆเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่จะวัดค่าโปรตีนหรือวัดค่าโซเดียมเนี่ยต้องดูหน่วยบริโภคของเขาด้วยนะครับอย่าโดนเขาหลอกนะ